ฟอร์ท คอร์ปอเรชั่น บริษัทแม่ตู้เต่าบิน แค่ไตรมาสเดียวกำไรเพิ่มขึ้น 400 ล้านบาท บริษัท ฟอร์ท คอร์ปอเรชั่น จำกัดมหาชนนะคะ ชื่อนี้หลายๆคนอาจจะไม่คุ้นค่ะ แต่ถ้าหากว่าบอกว่าเป็นบริษัทแม่ของตู้เต่าบินนะคะ ทุกคนน่าจะรู้จักกันดีค่ะ ซึ่งในช่วงของไตรมาส 3 ที่ผ่านมานะคะ บริษัทแห่งนี้ได้มีการประกาศรายได้แล้วก็กำไรสุทธิค่ะ ที่มีการเติบโตอย่างโดดเด่นเลยทีเดียว โดยที่รายได้นะคะเพิ่มขึ้นมาค่ะอยู่ที่ระดับ 3,749 ล้านบาท หรือว่าเพิ่มขึ้นมากถึง 1,400 ล้านบาทค่ะ ส่วนกำไรสุทธินั้นนะคะถือว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอย่างก้าวกระโดดเลยทีเดียวค่ะ เพิ่มขึ้นมานะคะเกือบ 400 ล้านเลยทีเดียวมาอยู่ที่ 407 ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นมา 391 ล้านบาทนะคะหรือว่าเพิ่มขึ้นมาประมาณ 2,000 กว่าเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียวค่ะ เมื่อเปรียบเทียบกับกำไรสุทธิในไตรมาส 3 ของปีที่แล้ว ซึ่งอยู่ที่ 16 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ นั่นจึงทำให้ผลการดำเนินงานรวมนะคะ 9 เดือนแรกของบริษัทฟอร์ดนั้นมีรายได้อยู่ที่ 590 ล้านบาทค่ะ เพิ่มขึ้นมาจากช่วงเดียวกันเมื่อปีที่แล้ว ซึ่งอยู่ที่ระดับประมาณ 200 ล้านบาทเท่านั้นเองค่ะ ทีนี้เรามาวิเคราะห์ข้อมูลกันนะคะว่าสัดส่วนอะไรหรือว่ารายได้ส่วนไหนที่ทำให้บริษัทฟอร์ดนั้นมีกำไรสุทธิที่พุ่งสูงขึ้นได้มากขนาดนี้ค่ะ ซึ่งหลักๆแล้วนะคะ ฟอร์ท คอร์ปอเรชั่น นั้นดำเนินธุรกิจอยู่ 4 แกนหลักๆ ค่ะตอนนี้ก็คือธุรกิจเกี่ยวกับ Smart Service นะคะนั่นก็คือส่วนที่ให้บริการด้านธุรกรรมการเงินออนไลน์ค่ะแล้วก็จำหน่ายสินค้าแล้วก็บริการผ่านตู้อัตโนมัติ ที่ทุกคนรู้จักกันดีก็คงจะเป็นตู้ขายเครื่องดื่มอัตโนมัติที่โด่งดังก็คือตู้เต่าบินค่ะส่วนที่2นะคะเป็นธุรกิจ Enterprise Solution ค่ะก็เป็นส่วนงานที่รับงานโครงการจัดหาจัดจ้างแล้วก็วางระบบต่างๆนะคะจากภาครัฐแล้วก็ภาคเอกชนค่ะส่วนที่3นะคะเป็นธุรกิจอากาศยานค่ะแบบครบวงจรเลยซึ่ง Ford นั้นเป็นผู้ให้บริการทางด้านการจัดจำหน่ายการซ่อมบำรุงการสนับสนุนการใช้อากาศยานนะคะโดยเฉพาะกับหน่วยงานภาครัฐค่ะและธุรกิจที่4ค่ะเป็นธุรกิจการปล่อยสินเชื่อนะคะโดยในช่วงปี 2568 ที่ผ่านมาค่ะธุรกิจที่เป็นสาเหตุหลักนะคะที่ทำให้มีการเติบโตอย่างโดดเด่นนั่นก็คือธุรกิจด้าน Enterprise Solution ค่ะซึ่งบริษัทนั้นรับรู้รายได้จากโครงการขนาดใหญ่ของภาครัฐนะคะโดยที่รายได้และก็กำไรสุทธิที่เพิ่มสูงขึ้นในไตรมาส 3 นี้ค่ะมาจากธุรกิจ Enterprise Solution เป็นส่วนใหญ่นะคะรวมไปถึงธุรกิจอากาศยานนั้นก็ถือว่าเพิ่งจะได้มีการส่งมอบนะคะอากาศยานให้กับกรมฝนหลวงแล้วก็กรมการบินเกษตรค่ะก็เลยทำให้บริษัทนั้นมีรายได้ที่พุ่งกระฉูดนะคะส่วนธุรกิจการจำหน่ายสินค้าบริการผ่านตู้อัตโนมัตินะคะหรือว่าตู้เต่าบินนั้นนะคะพบว่าปัจจุบันตู้เต่าบินก็ได้มีการขยายธุรกิจอย่างต่อเนื่องค่ะโดยในประเทศไทยนี้นะคะตู้เต่าบินมีมากกว่าประมาณ 8,000 ตู้แล้วทีเดียวค่ะแล้วก็ได้มีการขยายไปยัง 5 ประเทศด้วยนะคะโดยในปี 2569 นะคะบริษัทมีแผนต่อยอดตู้ต่างประเทศเพิ่มขึ้นอีกประมาณ 4-5 ประเทศด้วยกันค่ะเพื่อสร้างการเติบโตเชิงรุกให้กับระดับภูมิภาคนะคะนอกจากนี้ธุรกิจการปล่อยสินเชื่อค่ะซึ่งถือว่าเป็นธุรกิจใหม่ล่าสุดนะคะยังเป็นน้องเล็กนะคะเพราะว่าพอร์ตยังเล็กอยู่ค่ะแต่ตอนนี้บริษัทก็ได้มีการปล่อยสินเชื่อไปมากกว่า 1,000 ล้านบาทแล้วค่ะเห็นอย่างนี้นะคะต้องบอกว่า 4 แกนหลักๆของบริษัท ฟอร์ท คอร์ปอเรชั่น นั้นแต่ละธุรกิจนะคะมีแนวโน้มที่ค่อนข้างดีแล้วก็มี potential สูงมากจริงๆค่ะเชื่อนะคะว่าในปี 2569 นะคะหลังจากที่เก็บเกี่ยวทั้งหมดได้แล้ว จะเป็นปีที่ Ford อาจจะมีการเติบโตได้อย่างโดดเด่นอีก 1 ปีค่ะคอนเทนต์นี้เป็นประโยชน์กับคุณไหมคะ ถ้าหากว่าเป็นประโยชน์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลย ส่วนคอนเทนต์ต่อไปอยากให้ฟิล์มเล่าเรื่องอะไร คอมเมนต์เข้ามาคุยกันได้เหมือนเดิมค่ะ